ตะมุตะมิ โอ้ น่ารักจังเลย ตอนแรกเราก็ต้องให้นอนที่กรงก่อนนะคะ แล้วก็ตอนช่วงกลางวันเราค่อยให้น้องมาผ่อนคลายอยู่ข้างนอก จะมีอยู่สองตะกร้า ตะกร้าหนึ่งก็คือประจำอยู่ที่กรง อีกตะกร้าหนึ่งก็คือ อ่า เอาไว้ข้างนอก แล้วก็ให้น้องออกมารีแลกซ์ ออกมานอนตากแดดตากลมบ้าง จะได้แบบแข็งแรงเร็ว แล้วก็ภาวะแม่ก็จะได้ไม่เครียด บางครั้งอยู่ในกรงอยู่ในคอกอ่ะ คือเขาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม แล้วทีนี้เขาแบบ อ่า เหมือนอยู่กับลูกแล้วมันไม่ได้รีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ออกมาอยู่ข้างนอกเห็น อ่า เห็นเพื่อนเขาเห็นน้องๆอย่างนี้ อ่ะ เขาก็จะได้แบบมีเสียงแบบว่า เออ ขู่มองพอมองเห็นบ้างอย่างนี้ ทักทายกันบ้าง แต่ตอนนี้กินหลับ กินแล้วก็หลับค่ะ โวยวายมากเลย คอกนี้ไม่รู้ยังไง ท้องนี่ป่องตลอดเวลานะ แต่ว่า จะมีเสียงร้อง อึ้งอึ้งอึ้งอย่างเงี้ย ตลอดเลย แต่ คอกเนี้ยรู้สึกว่าสะดือน่ะสวย เพราะว่า อ่า แต่ แต่ก่อนนี่ คุณแม่เขาจะทำเองเนาะ เขาจะกัดแต่ไม่กล้ากัด กัดเข้าไปลึก พอไม่กัดเข้าไปลึกแล้วแบบ อ่า สะดือเขาก็จะจุ่น อย่างเงี้ย แล้วทีนี้ อ่า พอ พอเลีย เลียมากๆ เลียมากๆ บางครั้งสะดือจุ่นมากเกินไปก็แบบ บางคนว่า เฮ้ย เป็นตัวผู้หรือเปล่าอย่างนี้ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ โตไปอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะหายเอง แต่อันเนี้ย ท้องแต่ละท้องอ่ะ อ่า สะดือแต่ละตัวรู้สึกว่า เนียน เรียบ ขาวจั๊วะทุกตัว รอบนี้คุณแม่เขาดูแลดี ดีมาก ไม่แบบ ไม่จุกจิกจู้จี้กับลูกมากอย่างเงี้ย ให้ ให้น้องกินแบบเป็นเวล่ำเวลา แต่ก็อยู่กับน้อง มีรีแลกซ์ออกไปข้างนอก โดดออกไปข้างนอก ก็คือเหมือน save ตัวเองมากขึ้น เพราะว่าแต่ละครั้งนี่ คุณแม่นี่เอาละ สัปดาห์ เข้าสัปดาห์ที่เจ็ด หรือไม่ก็ ถ้ามี มีลูกเยอะ อย่างเช่น สี่ตัว ภาวะไข้น้ำนมมาเลย คือจ่ายนมเยอะ แล้วทีนี้เกิดภาวะแคลเซียมตก เป็นไข้ ไข้สูง เจอทุกคอก คอกที่หนึ่งก็เป็น คอกที่หนึ่งนี่ประมาณสัก สองอาทิตย์ เป็น พอคอกที่สองอ่ะสี่ตัวเนาะ เป็นตั้งแต่ลูกได้ เจ็ดวันอ่ะ อาทิตย์เดียวเป็นเลย ต้อง รีบเข้าหาคลินิกหมอเลย หมอก็ให้น้ำเกลือ แล้วก็ อ่า ใส่แบบดูแลอ่ะ ก็คือให้เข้าน้ำเกลือแล้วก็ให้ให้แบบแคลเซียม อยู่ประมาณ เกือบ หกชั่วโมง ค่อยไปรับ ถ้าหนักจริงๆ เหมือนเคส คอกที่สองอ่ะ หนักมาก จนแบบว่า เกือบได้นอนค้าง แต่ว่า อ่า คือหมอก็พยายามให้ยาลดไข้ลดอะไรด้วยอย่างเงี้ย ถ้าน้องจ่ายนมเยอะๆ น้องให้นมลูกเยอะเกินไป ภาวะนี้จะมาทันทีสำหรับ น้องหมาขนาดเล็ก แล้วก็ผลิตแคลเซียมออก ออกจากตัวมาก ลูกดูดนมมาก แล้วจ่ายนมไม่หยุด จะเป็นเกือบ เกือบทุกราย แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ สภาพของคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ คุณน้องหมา ออมออมนี่จะเป็น จะเป็นตลอด แต่จะเป็นช่วงไหนเท่านั้น แต่รู้สึกว่า รอบนี้เขาจะเซฟตัวเอง ถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรเขาจะร้อง ร้องเหมือนแบบ ร้องให้เราช่วย เหมือนกับตอนที่แบบว่า เอ่อ ลูกเริ่มร้อนแล้วนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีแบบว่าส่งเสียงบอก แล้วก็เราก็มาจับที่ตัว ถ้าอาการแบบ แม่ตัวร้อนด้วย แล้วลูกตัวร้อนด้วยอย่างเงี้ย เราก็ต้อง รีบพาไปหาหมอ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เอออุ่นๆ ภาวะ แม่จ่ายนมลูกอ่ะ ก็จะเป็นภาวะที่ตัวอุ่นๆ แต่ถ้า แต่ถ้าไม่ปกติก็คือจะตัวร้อนสูงเลย แบบนั้นน่ะ เราต้องรีบเลย รีบ รีบหาหมอทันที เพราะว่าเราไม่รู้ ถ้าคิดว่าแบบ เออ ไม่เป็นไร ไม่ ไม่มีปัญหาอะไร นั่นแหละคือภาวะอันตราย ถ้าเกิดน้องชัก น้องช็อกขึ้นมา เอาไม่อยู่เลย เพราะตอนที่คอกสองอ่ะ ผู้ช่วยคุณหมออ่ะ ก็ ก็บอกอยู่ว่า ถ้ามาไม่ทันน้องอาจจะเสียได้นะ แล้วก็ ทางคุณหมอก็แนะนำว่า คุมดีไหม ทำหมันดีไหม แต่เราแบบ เออ เราก็เสียดาย แล้วทีนี้ น้องเป็นน้องหมาที่จ่าย จ่ายลูกได้สวย แล้วภาวะน้องก็เลี้ยงลูกดี ก็เลยเสียดายตรงนี้ด้วย อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือเงียบสงบอิ่ม นอนอย่างเดียว <laughs> อาจจะลงคลิปของน้องบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า ก็เหอะ อยากดูว่าพัฒนาการน้องจะเป็นยังไง อย่างเช่นออกมาตอนแรกๆนะ ดูไม่ออกเลยว่าสีอะไร คุกฝุ่นไปหมด เห็นแต่ตัวเดียวตัวสุดท้ายที่คลอดตัวสุดท้าย เป็นออกสีขาวช็อก ลายวัว แต่เดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าลายวัวสองตัวนี่จะกินเก่งมากเลย น่าจะเป็นขนาดกลาง ส่วน ตัวสี เทา ตัวสีเทาอ่ะ เทา เทาแดงหน่อย ก็จะอาจจะเป็นเทา เทามนๆน่ะ อาจจะได้เป็นไซส์เล็ก พอดูจากลักษณะขาแล้ว ตอนนี้ก็ กินกับนอนแล้วก็ร้อง กินกับนอนแล้วก็ร้องหาแม่ ก็น่าจะ ตอนนี้ก็ได้ ออกวันที่ยี่สิบสี่เนาะ วันนี้ยี่สิบเก้า ก็ห้าวัน เข้าวันที่เจ็ดก็น่าจะให้นมเสริม เตรียมนมเสริมนมอะไร จะเป็นนมที่สำหรับน้องหมานะคะ เป็นยี่ห้ออ่ะจำไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นรูปของน้องหมาและเกิดทันที ก็คือ เราจะเอาตัวนี้เสริมให้ด้วย เพราะว่ากลัวว่าคุณแม่จะ เกิดภาวะน้ำ แคลเซียมตก น้ำตาลตก กลัวว่าเป็นไข้อย่างเงี้ย ถ้าให้จ่ายนมลูกบ่อยเกินไป เราเอาตรงนี้มาเสริมด้วย จะได้กระตุ้นให้น้องแข็งแรงเร็วยิ่งขึ้น แต่รู้สึกว่าข้องนี้ คุณแม่ก็จะ เอ่อ เป็น save save ตัวเอง เยอะอยู่ ไม่ห่วงมาก ไม่ห่วงมากเกินไป แต่แปลกนะคะ อ่า มีใครเลี้ยงชิวาว่าเหมือนกันไหม ที่แบบ จะคาบลูกไม่เป็น ตั้งแต่คอกแรกจนถึงคอกนี้ คอกที่สามแล้ว คุณแม่ออมออมจะคาบลูกไม่เป็นเลย เหมือน อ่า ตะกร้าคว่ำ ลูกกองไปตรงนั้นตรงนี้ คือต้องให้ ต้องให้คนช่วย คือคาบไม่เป็น ยังไงก็คาบไม่เป็น อาจจะกลัวลูกเจ็บหรือเปล่า หรือว่าอาจจะปากเล็ก แต่ว่าก็ไปเห็นดูคลิปหลายคลิปนะคะ คุณแม่น้องหมา คุณแม่หมาตัวอื่นก็คาบลูกได้นะ แต่ตัวนี้ไม่คาบ ทำยังไงก็ไม่คาบ เขาจะพยายามเอาจมูกอะ ดันดันลูกให้ไปอยู่ใกล้ๆกัน จะ คือจะไม่แตะต้องลูกเลย เหมือนกับตอนคลอดมาแรกๆ กลัวกลัวเขาแบบว่าจะกัดผิด จะกัดเอาแขนเอาขาลูกอย่างเงี้ย คือกลัวไปหมดเลย ต้องพยายามดูอยู่ใกล้ๆแบบ พอคลอดมาปุ๊บ มองดูเลยว่า น้องครบสามสิบสองไหม ขาน้องยังอยู่ไหม เพราะดูคลิปบ่อยว่า ชิวาว่าบางตัวน่ะ เป็นแม่ใหม่หรือว่า กัดคลอดเอง ภาวะที่ไม่รู้อาจจะสลึมสลือหรือมึนๆหน่อยเจ็บอย่างเงี้ย แต่ภาวะความเป็นแม่ก็กัดกัดกัด เหมือนกัดรกกัดอะไรแต่กัดไม่ถูกกัดโดนขาลูกขาดอย่างเงี้ย เออ พอขาลูกขาดหรือยังไงอาจจะกำจัดลูกก็คือกินลูกก็มีอย่างเงี้ย คือกลัวไปหมด เออ ลุ้นทุกครั้ง ลุ้นทุกครั้งที่เขามีเขาคลอดอย่างเงี้ย แต่ยอมรับว่าออมออมเป็นคุณแม่ที่น่ารักมาก คือแบบ ไม่โดนลูกสักแอะเลย อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม ไม่ได้ดั่งใจ เนี่ย ได้นิสัยพ่อตังมาเลย ไม่ได้ดั่งใจเลย อ่า ต้องได้ดูดค่ะ เลี้ยงน้องหมาเล็กๆก็เหมือนกับเลี้ยงทารกเนาะ กินแล้วก็นอนแล้วก็ร้องร้องร้อง เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายให้ดูใหม่นะคะ นี่ ชมความน่ารัก ขาวจั่วเลย จ้า คุณแม่ นี่ ดูดูดู ดูสะดือ สวยไหม ไม่จุ่น ไม่จุ่น ไปไหนคะ เหนื่อยแล้ว คุณแม่รีแลกซ์อีกแล้ว เหนื่อยแล้ว นอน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  นอนนอน เดี๋ยวแม่จะ อ่ะ เลียท้องให้ ไม่ใช่เลียท้องสิ จับท้องให้ โอเค นอนนอนนอน นอนนอนนอนนะนอนนะนอนนะ ท้องป่อง ทำกัน การหลับหลับแล้ว น่ารักไหมคะ?